สวัสดีครับผมอายุธคาครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนออีกแล้วหนึ่งคันนะครับผมกับคันนี้นะครับผม TOYOTA COROLLA สามห่วงนะครับรถที่ชื่นชื่อว่าสามห่วงทนหายห่วงนะครับผมรถที่ได้รับความนิยมตั้งแต่อดีตกาลยันปัจจุบันนะครับและก็ยังสืบเนื่องไปต่อในอนาคตแน่นอนนะครับเพราะเป็นรถที่อึดถึกทนอะไหล่หาง่ายไม่มีความว่าจุกจิกนะครับคันนี้นะครับมีความพิเศษนะครับมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผมนี่นะครับมือเดียวป้ายแดงออกห้างเจ้าของเป็นผู้จัดการธนาคารนะครับใช้มาตั้งแต่ทำงานธนาคารยัง ตำแหน่งเล็กๆนะครับจนเป็นผู้จัดการนะครับผม จัด ตกแต่งมาให้เป็นอย่างดีนะครับจัดทรงลงล้อมาเป็นอย่างดีใส่อะไหล่ที่เป็นของญี่ปุ่นทั้งคันนะครับอะไหล่ญี่ปุ่นทั้งคันย้ำว่าอะไหล่ญี่ปุ่นทั้งคันรถเป็นรถสีฟ้าเดิมจากโรงงานแต่เขาทำสีใหม่มาเปลี่ยนเปลี่ยนเฉดสีมาเป็นสีน้ำเงินนะครับบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนนะครับผมมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะและก็มีความพิเศษนะครับผมคันนี้มาพร้อมกับเครื่องวางใหม่นะครับเป็นเครื่อง สี่ เอ ยี่สิบ วาล์วนะครับคนเล่นสามห่วงรู้กันดีนะครับเครื่อง สี่ เอ ยี่สิบ วาล์วเฉพาะเครื่องก็ สามสี่ หมื่นบาทแล้วนะครับนี่นะครับอย่างไฟหน้านี่นะครับก็ เบิกใหม่นะครับเป็นของญี่ปุ่นนะครับสวยๆงามๆเลยนะครับจัดทรงลงล้อมาเป็นอย่างดีกับล้อ พี วัน นะครับทำให้แบบดูเต็มซุ้มนะครับสวยงามนะครับตกแต่งไปมากกว่าราคาที่เราจะขายแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะ คันนี้นะครับแล้วก็มีมาพร้อมกับพลังงานทางเลือกอย่าง แอล พี จี ถัง โดนัทด้วยนะครับผมนี่นะฮะภายในสวยนะครับเดิมๆเลยนะครับนี่นะฮะ เบาะยังเดิมๆตึงๆอยู่เลยนะครับใช้คนเดียวนะครับผมนี่นะครับมาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ นี่นะฮะแล้วภายในมีความพิเศษนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงของตัวนอกเรียบร้อยนะครับผมนี่นะฮะและที่สำคัญสามห่วงจะไม่มีแอร์แบบออโต้นะครับคันนี้จัดออปชั่นตัวนอกมาให้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะมี แอล พี จี ถังโดนัทนะครับ ประหยัดพลังงานแน่นอนสามห่วงกับ แอล พี จี นี่เป็นของคู่กันนะครับเป็นเพื่อนซี้กันเลยนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะฮะเบาะภายในใสสะอาดสะอ้านนี่นะครับ ตึงๆนะครับแล้วก็มีชุดเครื่องเสียงแบบชุด Happy Meal นะครับจาก เจ บี แอล มาให้ด้วยนะครับผม ฟังเสียงสนั่นหวั่นไหวชัดเจนแน่นอนนะครับผม มีบลูทูธนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายนะครับกว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับเนี่ยไฟนี้ก็ยังเบิกของเชียงกงเลยนะครับเน้นอะไรที่เป็นของแท้จากเชียงกงเท่าเท่านั้นนะครับผมนี่นะฮะ มี แอล พี จี ถังโดนัทมานะครับ เติมเต็มถังวิ่งได้ไกลพาเพลินทั่วไทยแน่นอนนะครับถูกอึดถึกทนนะครับเหมาะกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับอึดถึกทนดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองอีกนะครับผมและประหยัดนะครับอะไรไม่แพงไม่จุกจิกนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ดูห้องเครื่องกันนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผมนี่นะฮะ ผมบอกเลยถ้าคุณไปซื้อสามห่วงสามสี่ห้าหมื่นนะครับเอาไปทำเองนะครับเกินราคาแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะคันนี้นะครับป้ายทะเบียนสวยไม่ได้ให้นะครับเจ้าของขอคืนนะครับเป็นเลขสี่หกเฉพาะป้ายทะเบียนก็แสนกว่าบาทแล้วนะครับเขาขอคืนนะฮะ นี่นะฮะ สวยงามนะครับเครื่อง สี่ เอ ยี่สิบ วาล์ววางเป็นอย่างดีนะครับตรงรุ่นของตัวนอกแน่นอนนะครับนี่นะฮะเฉพาะค่าเครื่องก็หลายหมื่นบาทแล้วนะครับมีค้ำให้นะครับนี่นะฮะบอดี้สวยจริงๆนะครับผมนี่นะฮะสำหรับสายสะสมหรือว่าสายที่ชอบนะครับความอึดถึกทนยุค เก้าสิบ แบบนี้นะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ Toyota สามห่วงให้สภาพไปเลยนะครับหนึ่งในพันนะครับหนึ่งในพันนะครับผมนี่นะฮะ เข้าไปอยู่ส่วนตัวรถนะครับแอร์เย็นฉ่ำนั่งสบายแน่นอนนะครับมีชุดเครื่องเสียงมาให้นะครับนี่นะฮะ
Please don't tell me.
ใช้บลูทูธได้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีพวกตัวปรับต่างๆนะครับปีต่างๆนะครับผม ลำโพงภายในเป็นของ เจ บี แอล นะครับผมนี่นะฮะคิดดูเจ้าของรักรถขนาดไหนนะครับเหตุผลที่ต้องขายมีอย่างเดียวเลยครับไม่มีที่จอดนะครับผมนี่นะฮะเหตุผลที่ต้องขายมีอย่างเดียวไม่มีที่จอดนะครับการเวลาผ่านไปเขาก็ไปใช้รถไฟฟ้านะครับ อ่าไปซื้อรถไฟฟ้าใช้งานนะครับก็ต้องขยับขยายนะครับต้องขายนะครับแบ่งมาให้เพื่อนๆที่ ที่ชอบนะครับได้ใช้งานกันนะครับผมนี่นะฮะ คันนี้นะครับผมให้สภาพหนึ่งในพันเลยนะครับ Toyota สามห่วงนะครับไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับมือเดียวป้ายแดงออกห้างแบบนี้แล้วก็ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะครับของญี่ปุ่นแท้ๆทั้งคันนะครับผมนี่นะฮะประวัติชัดเจนนะครับผมนี่นะฮะ ใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์น้องๆหนูๆวัยรุ่นต่างๆนะครับนี่นะครับเอาไปใช้งานขับขี่ไปมหาลัยไม่เชยนะครับสีวัยรุ่นจัดทรงลงล้อแต่งแบบวัยรุ่นมาให้ เอาไปทำเองเกินราคาแน่นอนคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาดูนะครับอยากซื้อรถยนต์ให้ลูกใช้นะครับดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์แล้วต้องหาซื้อโลงศพเพื่อให้ลูกนะครับไม่ได้แช่งนะฮะแต่เขาบอกคนเฒ่าคนเฒ่าคนแก่บอกว่า มอเตอร์ไซค์เนื้อหุ้มเหล็กนะครับแต่อันนี้เหล็กหุ้มเนื้อนะครับก็ลองคิดดูนะครับราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับมาดูรถได้กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนส่งให้ท่านถึงบ้านแน่นอนนะครับมีเครดิตชัดเจนนะครับนี่นะครับขับขี่ดีมากเลยนี่ฮะแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมยังชอบเลยนะครับผมไม่ซีเรียสนะครับขายได้ขายขายไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับไม่ว่ากันนะครับสภาพอย่างนี้เก็บไว้ก็ราคาไม่ร่วงนะครับผมนี่นะฮะสามห่วงนะครับราคามันอยู่หลักหมื่นอย่างนี้มานานแล้วก็อยู่อย่างนี้ตลอดไปนะครับเป็นอมตะแล้วครับผมหาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนสภาพ TOYOTA COROLLA AE สามห่วงหนึ่งในพันให้ไปเลยนะครับ IZE USED CAR การันตีขอบคุณครับ